ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา สำรวย
ครับ
สำรวยในที่นี้คือเป็นชื่อของใครและ เป็นเรื่องของใคร ยังไงฮะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แม่ของผมเป็นคนเล่ามา จากประสบการณ์ที่ท่านเจอมาเองตอนที่ เขาเรียกอะไรอะ วัยรุ่นช่วงวัยรุ่นที่กำลัง ไปกรีดยางพารานะครับ
อาๆ
สำรวยก็คือเป็นชื่อหญิงสาวที่ อยู่ในหมู่บ้าน แถวแถวละแวกบ้านผมนั่นแหละแต่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นพม่าที่มาเติบโตอยู่ในบ้านของเราอะครับ
อ๋อ
โดยที่เราไม่ได้ทราบว่าเขามาจากไหนอะไรยังไงแต่ว่า เขามาเป็นลูกจ้างของเฒ่าแก่ มากรีดยางจ้างแต่อยู่ในเขาเรียกกล้องซี่ที่ผมบอกไปเมื่อเรื่องแรกเลยก็คือ
ครับ อืมๆครับ
นะครับเป็นคนที่อยู่ในกล้องซี่ในสวนยางโดยที่มีรูปร่างที่ค่อนข้างจะสวยดูดีแต่ติดที่ตรงว่าเป็นคนพม่า
ครับ
พูดไทยไม่ชัดแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจ ในคำพูดคำจาของคนไทยเท่าไหร่โดยเฉพาะคนไทยที่เป็นคนใต้ นะครับเรื่องนี้ก็ที่แม่เล่ามาก็คือ เกิดขึ้นมาในช่วงที่แม่วัยประมาณ 18-19 ช่วงนั้นนะครับแม่ก็
อืม
เริ่มกรีดยางแล้ว
ครับ
นะครับเริ่มกรีดยางแต่การกรีดยางของแม่เนี่ยเขาเรียกเป็นช่วงที่ต้องทำงานเลี้ยงส่งตัวเอง
อืม
ทีนี้ในการกรีดยางไปกรีดยางเขาเรียกชายคลองก็คือมีสวนยางอยู่ที่ชายคลองที่ค่อนข้างจะแบบ
ครับ
ไกลไปจากโซนหมู่บ้านของคนเลย
อืม
ทีนี้ในเรื่องของสำรวยนะครับสำรวยอย่างที่บอกก็คือเป็นหญิงสาวที่ สวยและก็ ดูดีเป็นที่หมายปองของหนุ่มในหมู่บ้าน
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งสำรวยจะกรีดยางอยู่ใกล้กับสวนยางของแม่ของผม นะครับทีนี้แม่ก็พยายามทักทายพูดคุยกันแต่อาจจะเข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจบ้างอันนี้เป็นเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
แล้วมีวันหนึ่ง จู่ๆสำรวย
อืม
ตั้งครรภ์
อา
จากที่สำรวยเป็นหญิงสาวคนเดียวอยู่ที่ก้องซี่คนเดียวเป็นสาวเปลี่ยวที่อยู่แบบอยู่ในสวนยางคนเดียว
ครับ
จู่ๆเกิดการตั้งครรภ์ ไอ้แม่เราก็สงสัยแม่ก็ไปถามว่า เป็นอะไรทำไมท้องใหญ่จังอะไรแบบนี้ด้วย คือไม่กล้าถามตรงๆเขาก็บอกว่าเขาอ้วน เขาก็ไม่กล้าบอกนะครับด้วยความรู้สึกและทีเนี้ย
ครับ
วันเวลาผ่านไปนะครับสำรวย ท้องโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้ว ประมาณ6 เดือน6 ถึง 7 เดือนที่ของการตั้งครรภ์นะครับ
ครับ
จู่ๆเช้าของวันรุ่งขึ้น รู้สึกว่าแม่บอกว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์ของวันรุ่งขึ้นของวันอาทิตย์
ครับ
วันนั้นเป็นวันที่ฝนตก ฝนตกหนักมาก ในช่วงที่แบบตอนแรกยังไม่ตกนะแต่คือแบบ ตัดยางอยู่กรีดยางอยู่แล้วจู่ๆฝนตกแบบ กระทันหัน
อืม
ทุกคนก็ต่างทีเขาเรียกอะไรอะจรรีกลับบ้าน
ครับ
คือด้วยความที่มันไม่ได้แล้วอ่ะก็ต้องกลับไปนอนแล้วก็ฝนตกอยู่ในสวนยางไม่ได้ ระหว่างทางนั้นทุกคนกลับบ้านหมดแล้วเช้าตู่ นะครับแม่ ก็ไปเขาเรียกอะไรไปคว่ำ แก้วยางอะครับแก้วยางที่มันจะ
อา
ใส่น้ำยางก็คือไปเก็บขี้ยางไปเก็บเศษขี้ยางบ้างอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่มันเจอ มากกว่าเศษขี้ยาง
เออ
เป็นศพสำรวยนอนอยู่ที่
โอ้โฮศพเหรอ
ชายคลอง ใช่ครับ
เออๆ
เห็นแต่เท้าพี่
อืม
เห็นแต่เท้าลอยอยู่แม่ก็สงสัยว่า คือมันคือเท้าคนแน่เลยอันดับแรกคือรู้แล้วแต่ไม่รู้ว่าใคร
ครับ
เท้าลอยอยู่ แล้วแม่ก็เอาไม้อะไปเขี่ยเพราะด้วยความที่มันติดกับอยู่ในพงหญ้ามันอยู่ที่แบบเขาเรียกอะไรริมคลองมันป่าทึบอ่ะเป็นคลองที่แบบมันไม่ได้รับการดูแลเท่าไหร่มันเป็นคลองที่มีป่าเยอะเป็นหญ้าเยอะ
ครับ
แล้วมีแต่เท้านะครับแล้วแม่ก็ตกใจด้วยความที่ตกใจนั้นก็ รีบวิ่งเพราะตอนนั้นยังไม่มีรถมอเตอร์ไซค์รีบวิ่งขึ้นมาจากสวนยางก่อนยังไม่ช่วยเพราะดึงไม่ได้เพราะเห็นแต่เท้า
ครับ
รีบวิ่งขึ้นกลับมาหาผู้ชายในชุมชนอ่ะในหมู่บ้านเพื่อไปดูว่ามันคือศพใคร
อืม
และผลที่ พบออกมาคือเป็นศพของสำรวย
เออ
แต่พีคกว่านั้นก็คือ
คือ
มันไม่มีหัวครับ
เฮ้ยหัวหายไปเหรอ
ใช่ครับพี่
เฮ้ย
หัวหายไม่พอเป็นศพตายท้องกลม
ท้องด้วย
คือทุกคนแบบ ตอนที่เขาเอาศพขึ้นมาจาก ในคลองอ่ะพี่ทุกคนรู้สึกว่ามัน เขาเรียกอะไรด้วยสภาพบรรยากาศ ที่ฝนมันซาแล้วเป็นช่วงเช้าตรู่ของรุ่งเช้าอ่ะ มันวังเวงมากเลยมันรู้สึกว่าต้นไม้ทุกอย่างมันเงียบสงัดหมดเลย
ครับ
ทีนี้แล้วหัวอยู่ไหนล่ะ
เออ
มีแต่ตัว แล้วก็พร้อมกับ เขาเรียกอะไรตายท้องกลม
โอ้โฮ
แล้วก็ไม่มีใครหาหัวเจอผ่านไประยะเวลา3 วัน
ครับ
แล้วสำรวยเราไม่รู้ว่าเขาจะ ศาสนาไหนแต่ด้วยชุมชนตรงนั้นเป็นชุมชนที่อิสลามเยอะ เขาก็จัดการทำพิธีแบบฝังก็คือ ทำเท่าที่ได้พี่คือต้องเอาไปฝังในสุสานอะ
ครับ
แต่ตรงมันติดตรงที่ว่ายังไม่มีใครเจอหัวของสำรวย
อืม
ทีนี้ ทุกคนไม่กล้าไปกรีดยาง นับจากที่เกิดเรื่องที่สำรวยตาย นะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นมันมีเขาเรียกกลุ่มผู้ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งมาล้มไม้ยางในช่วงเวลาถัดมาครับมาล้มไม้ยางสวนหนึ่งในบริเวณของ ละแวกของสวนยางที่เคยสำรวยเคยกรีดยางครับ
ครับ
ในส่วนนั้นก็คือ แล้วผู้ชายอ่ะ ก็เห็นเขาเรียกอะไรด้วยความที่ สำรวยเฮี้ยนมาก
อืม
สำรวยก็บอกว่า เท่าที่รู้มาก็คือสำรวยมาแปลงกายเป็นหญิงสาวแล้วก็จะพาผู้ชายเดินให้ผู้ชายเดินตามไปในคลอง
ครับ
จากที่คนมาล้มไม้ยางอ่ะจู่ๆในแต่ละวันอ่ะพี่เขาเรียกจะพบศพคนตายวันต่อวันต่อศพต่อศพ
โอ๊ย
แต่ไม่มีสาเหตุด้วยการตายเหมือนว่าเขาสันนิษฐานว่าจมน้ำตายจมน้ำตาย
ครับ
ทุกคนก็เลยสงสัยว่าเอ้าแล้วทำไม ต้องไปที่คลองหรือว่าไปจมน้ำอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
เออๆ
แต่ลักษณะของการตายคือ ลอยน้ำลอยน้ำลอยน้ำ ผู้ชายที่มากรีดยางตรงนั้นอ่ะหรือว่าที่มาล้มไม้ยาง มีคนรอดไปแค่2 คน
ครับ
จากที่มาเป็นกลุ่ม ไม่แน่ใจว่าจำนวนเท่าไหร่แต่แม่บอกว่ามาเป็นกลุ่มที่เยอะเพราะว่าเขาต้องเอาไม้ยางไปส่งซึ่งมักจะเป็นผู้ชายที่ กลุ่มพวกใช้แรงงาน
ครับ
นะครับ และทีนี้ เขาก็เลย วันเวลาผ่านไป เขาสงสัยว่า มาเขาเรียกอะไรผู้นำหมู่บ้านนะครับมาหาสาเหตุว่า ทำไมสำรวยถึงท้อง
อืม
อันนี้คือข้อ เขาก็เลยย้อนไปย้อนมานะครับแล้วทีนี้ ผู้ใหญ่บ้าน มีวันหนึ่งแบบผู้ใหญ่บ้านเกิดอาการแบบคล้ายๆคนหลอนอ่ะ
ครับ
แล้วก็แบบขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความที่ผู้ใหญ่เขามีฐานะก็ขี่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่ไปในคลองแล้วก็ไปที่เขาเรียกที่พักที่ก้องซี่ที่สำรวยอยู่
เออๆ
แล้วไปด่าไปว่าสำรวยจนทุกคนงงว่าเกิดอะไรขึ้น อีสำรวยมึงมาทำไมอะไรเนี่ยคือเขาใช้อารมณ์แบบไปตะคอกด่าครับแบบด้วยความที่ ไม่รู้เขาเจออะไรมาไม่มีใครรู้ได้แต่เขาไปด่าสำรวยว่าสำรวยเนี่ยไปหลอกเขา
ครับ
ทุกคนก็เลยสันนิษฐานได้ว่าหรือว่า สำรวยกับผู้ใหญ่บ้านอาจจะ มีอะไรกันหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านชอบเข้ามาในสวนยางในเวลาค่ำตอนค่ำอะครับแล้วให้เหตุผลเวลาใครพบจะบอกว่ามาตรวจดูความเรียบร้อยของคนในหมู่บ้าน
ครับ
ทั้งก็เลยเป็นการสันนิษฐานนะครับ วันเวลาผ่านไปเหมือนเดิมนะครับ 2-3 วันผู้ชายจะตาย1คน
อืม
ในหมู่บ้าน ผู้ชายตายบ่อยมากเลย
ครับ
เขาเลยบอกว่าเป็นผีแม่ไม้หรือเปล่าหรือว่าผีแบบเฮี้ยนที่แบบต้องการผู้ชายเอาไปอยู่ไหม
เออ
วันหนึ่งมีพระธุดงค์พี่มีพระธุดงค์เดินมาในแถวหมู่บ้านเดินผ่านนะไม่ใช่มาจากธุดงค์อะไรแค่เดินผ่าน
ครับ
แล้วเขาอ่ะไปเจอกับ เขาเรียกอ่ะผู้นำหมู่บ้านก็คือพวกที่ทำเกี่ยวกับศาสนานั่นแหละแต่ว่า แกอ่ะให้คำพูดไว้ว่า วิญญาณที่อยู่ชายคลองอ่ะ มันโหดร้ายมากเลยนะ
อา
หัวของเขาอ่ะอยู่ที่ใต้ต้นลำพูท้ายคลอง
ครับ
ด้วยความที่คนที่รับเรื่องอะครับเป็นผู้นำศาสนาแต่แกก็ด้วยความที่ไม่งมงายแต่ก็แบบว่าเรื่องนี้มันเฮี้ยนในหมู่บ้านมีคนตายเยอะก็จริงเนาะ
ครับ
แต่ลองดูไหมว่ามีไหมลองให้คนในหมู่บ้านอ่ะไปช่วยกันดู
เออๆลองดูเออลองดู
ไปช่วยกันดูว่ามีไหม ก็ไปรื้อไปค้นดูครับ พี่มันอยู่เขาเรียกจุดใต้ตำตอตรงที่ว่ามันอยู่ใกล้กับลูกลำพูอ่ะด้วยความที่ลูกลำพูมันใหญ่ด้วยแล้วหัวของสำรวยด้วยความที่น่าจะมันเน่าแหละวันแล้วเส้นผมมันหายไปหมดแล้วพี่
เออๆๆ
มันก็มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นล้นๆล่ะเป็นรอย
ครับโอ้โฮ
แหว่งๆสุดท้ายก็เจอหัว
ครับ
แล้วก็จัดการทำพิธีเอาไปฝังใน ที่หลุมศพของสำรวย
อืม
ก็คือเอาหัวไปคืนให้
ครับ
แต่สุดท้ายฉันใด ทุกคนในสวนยางก็ยังเจอสำรวยจนกระทั่งแม่ผมเอง ไปกรีดยางต้องเดินข้ามสะพานที่เป็นคลองนั้นอ่ะ
อืม
เจอสำรวยครับ
โอ้
เจอในรูปแบบสภาพไหนผมถามเลยว่าแม่เจอในรูปแบบสภาพ
เออเจอยังไง
ท่านบอกว่า จะเห็นเป็นเงาตะคุ่มสีดำๆข้างหลังจะชัดเจนมากแต่พอหันหน้าหรือว่าแบบตัวที่เห็นเขาเรียกว่า ประชันหน้าพี่
ครับ
จะไม่มีใบหน้าจะไม่มีลูกตามันจะรู้สึกเหมือนเป็นหลุมเข้าไปลึกๆเลยอ่ะ
โอ้โฮ
แล้วแกก็จะตกใจแกเคยไข้หัวโขนมาแล้วด้วยแกบอกว่า คือมาหลอกอ่ะพี่สำรวยจะหลอกทุกคนที่อยู่สวนยางตอนนั้นคือเฮี้ยนมาก
อืม เฮี้ยนมากอืม
ทุกคนในหมู่บ้านจะแบบเจอหมดเลยว่า
ครับ
สำรวยจะเฮี้ยนมากเลย แล้ว พี่ ย้อนกลับมาตรงที่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านยังมีอาการที่ยังหลอนอยู่ ผ่านวันเวลาผ่านไปซึ่งเนิ่นนานครับ การทรงตัวหรือว่าการใช้เวลาของผู้ใหญ่บ้านเริ่มเขาเรียกอะไร เริ่มแก่เริ่มชราขึ้น แต่ผู้ใหญ่บ้านอาการไม่ดีเลยหลังจากนั้นเหมือนว่าเป็นโรคคล้ายๆเขาเรียกอะไรนอนที่อะพี่แบบ จะเป็นอัมพฤกษ์ก็ไม่ใช่คือเหมือนว่าเขารู้สึกว่าเหมือนเขาโดนอะไรทับอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แล้วเขาจะบอกว่าเขาจะพูดว่า พาครูไปขอขมาที่สำรวยหน่อยเขาจะพูดคำนี้บ่อยมากช่วยพาครูไปขอขมาหน่อยช่วยพาครูไปขอขมาหน่อย
อืม ขอทำไมเออ
บอกลูกหลาน บอกลูกหลานบอกเมียบอกคนที่รู้จักว่าช่วยพาครูทุกคนงงว่า ไปขอขมามันทำไมสำรวยมันไม่ได้มีญาติมันไม่ได้มีอะไร
เออๆ เออๆ
สุดท้าย ผู้ใหญ่บ้านก็ปริปากออกมาว่า เราเองที่ทำให้สำรวยท้อง
โอ้โฮผู้ใหญ่ เออ
ด้วยความที่ สำรวยอยู่คนเดียวไงพี่ และเป็นที่หมายตาคือแค่คิดว่าอาจจะแบบสนุกอะไรแบบนี้แล้วก็อาจจะไม่มีพิษมีภัยเพราะสำรวยฟังไทยไม่ออกฟังออกก็แค่บางคำ
อืม ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาขู่สำรวยทุกครั้งเลยที่เวลามีอะไรกันแล้วก็อย่าไปพูด อย่าไปพูด
อืม
แล้วเขาเคยบอกกับสำรวยว่า ให้ไปเอาเด็กออก
ครับ
สำรวยก็ไม่ไปจนสุดท้ายสิ่งที่พีคก็คือเขาเป็นคนพา สำรวยไปฆ่า
ยังไงอะ
โดยการปาดคอครับ
โอ้โฮ
เหมือนว่าสำรวยร้องกรี๊ดแบบ เขาบอกเลยว่าคือเขาก็เล่าความจริงมาเลยนะว่า คือด้วยความผู้หญิงมันกลัวพี่มันก็ร้องกรี๊ดออกมาเขาไม่รู้จะทำไงปิดปากเสร็จเขาก็เอามีด ที่คอเลย
โอ้โฮโหดร้ายจังเลยอะ
เขาบอกว่าเขาทำด้วยความที่ไม่ตั้งใจตั้งแต่วันนั้นมาเขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอความสุขเลยเขาเห็นแต่ภาพ ที่เขาโดนเขาเรียกอะไรโดนกระทำที่ทำสำรวยอ่ะ
ครับ
ภาพนั้นมันอยู่ในหัวเขาตลอดแต่เขาต้องเก็บ ความลับ จนทุกวันนี้ วันเวลาผ่านไปมาหลายปีพี่กว่าเรื่องสำรวยมันจะห่างหายไปจากหมู่บ้าน
อืม เงียบ อืม
พี่รู้ไหมการห่างหายของสำรวยคืออะไร
คือ
คือการที่ผู้ใหญ่บ้านสิ้นชีวิต
คือผู้ใหญ่ตาย
ใช่ครับ
แล้ว
ผู้ใหญ่ตาย
เขา
และผู้ใหญ่ตายด้วยอะไร
เออ
ตายกันด้วย เอามีดปาดคอตัวเอง
เฮ้ย ฆ่าตัวเองเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ครับตัดคอตัวเองแบบเหมือนอาการหลอนนะพี่แบบ เขาบอกว่าสำรวยจะมาพาเขาแล้วเขาบอกว่ามันจะเอามันจะแทงแล้วแหละคือตามความที่เขาหลอนนะเขาเห็นภาพนั้น
โอ้โฮ
แต่ไม่ได้ขาดนะคือแบบแต่คือปาดคอตัวเองคือแบบ
อืมตายเหมือนกับสำรวยเลย
คือ ตายเลยตายอยู่แล้วอ่ะ ใช่แล้วทุกคนคือแบบ งงมากเลยเพราะเขาปาดคอในช่วงกลางคืนที่ทุกคนนอนหลับหมดแล้ว
โอ้โฮ
ซึ่งเขาก็นอนที่ทุกคนก็คิดว่าน่าจะไม่มีเหตุอะไรเพราะเห็นเขากินยานอนแล้วก็พักผ่อนไป
เออ เออ
หลังจากที่ทำ พิธีฝังผู้ใหญ่บ้านเสร็จ
ครับ
ในหมู่บ้านมันก็เริ่มวังเวงเหมือนเดิม มันก็กลับมาในช่วงที่ว่ามีคนตายอีกแล้วนะ
ครับ
แต่ไม่รู้ตายเพราะอะไรแต่ตายทุกคนก็สันนิษฐานว่า ก็ผู้ใหญ่ทำให้สำรวยแบบนั้นแบบนั้นนี่ แต่ผู้ใหญ่ไม่ได้โดนลงโทษจากกฎหมายนะครับเพราะไม่มีหลักฐาน เขาบอกเองว่าเขาเป็นแค่คนทำแบบนี้แต่เรื่องมันไม่แดงพอที่จะ เขาเรียกอะไรเอาเรื่องทางกฎหมายได้เพราะว่าสำรวยก็ไม่มีพี่น้อง
ครับ
ทุกคนก็รู้ว่าน่าจะเป็น เวรกรรมของตัวผู้ใหญ่ก็คือเวรกรรมมาในชาตินี้เลยมาเอาตัวผู้ใหญ่ไปเอง
อือฮึ
และผมถามแม่ว่า แล้วหลังจากนั้นมีคนเจอสำรวยอีกไหม
ครับ
ในการไปกรีดยางในชายคลองเขาบอกว่า ไม่มีแล้วหายไปเลย หายไปเลยสำรวยได้หายไปกับการตายของผู้ใหญ่ซึ่งใช้ระยะเวลานานเป็นเกือบ10 ปีอะพี่
โอ้โฮ
กว่าผู้ใหญ่จะสิ้นนะคือผู้ใหญ่ก็นอนที่อยู่นาน เป็นคล้ายๆจะเป็นโรคคนบ้าก็ไม่ใช่จะเป็นคนประสาทหลอนหรือว่าเสียสติก็ไม่ใช่ก็ไม่เชิงอ่ะแต่ทุกอย่างทุกครั้งอ่ะผู้ใหญ่จะพูดออกมาว่า
ครับ
สำรวยมาหาสำรวยมาหาแบบนี้ จนสิ้นชีวิตก็คือ ตายด้วยลักษณะคล้ายกับสำรวยคือการปาดคอตัวเอง
อืม
เราไม่รู้ว่าหรือว่าคืนนั้นสำรวยอาจจะเอา มือของเขาไปปาดคอผู้ใหญ่หรือไม่
ไม่รู้ไงเราไม่รู้ไง
ใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าไม่มีใครเห็น
ครับ
ไม่มีใครเห็นว่าตอนผู้ใหญ่ตายอ่ะ ใครปาดคอ
อืม
แต่เขาหยุดนอนอยู่ในห้องคนเดียว คนเราถ้าปาดคอเองดีอ่ะ ต้องใจเด็ดมาก
โอ้โฮ
หรือว่านั่นแหละเกิดจากอาการของเห็นวิญญาณของสำรวย
ครับ
น่าจะมีเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับการตายของสำรวยมากกว่า
อืมๆ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ในหมู่บ้านนะครับเขาก็ ในกล้องซี่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
เจ้าของ ก็คือในตระกูลของลูกผู้ใหญ่บ้าน เขาก็เริ่มทำบุญใหม่แล้วก็ทุบกล้องซี่นั้นทิ้งไปเลยเพื่อ ไม่ให้เป็นที่ขังวิญญาณหรืออะไรที่เขาเชื่อนะว่าให้ทำใหม่ซะหรือว่าก็ทิ้งไปเลย
อืม
ทุบทิ้งไปเลย
ครับ
แล้วก็ไปให้เขาเรียกอะไรอ่ะ เราไม่รู้ว่าสำรวยเป็นไทยพุทธหรือมุสลิม เราก็ ให้ทางพระ ก็มาทำเชิญวิญญาณถ้าเป็นไทยพุทธก็คือให้ไปซะถ้าเป็นอิสลามก็คือให้เป็นอิสลามซะก็คือไม่มีใครรู้ได้ว่า เขาจะไปในฝั่งไหนแต่คือเป็นการช่วยให้หมู่บ้านอ่ะให้คนที่ตัดยางโซนนั้นอ่ะ รู้สึกว่ามันมีขวัญกำลังใจมากขึ้น
อืม
นะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือ สำรวยก็คือเขาเรียกอะไรเป็นสัญลักษณ์ของ หญิงสาวที่สู้ชีวิตตรงที่อยู่คนเดียว
อืม
ทำงานคนเดียว
ครับ
และก็ ไม่เคยร้ายกับใครในหมู่บ้านซึ่งเขาก็เป็นด้วยความที่เขาเป็นต่างชาติด้วยแหละ
อืม
นะครับแล้วก็ด้วยตรงนั้นก็คือผมคิดว่า คนเราเนาะดูหน้าไม่รู้ใจ
ครับ
เป็นถึงผู้นำด้วยความที่แบบว่าบางครั้งด้วยความที่ อาจจะผิดพลาดไปพลาดพลั้งไปแล้ว แต่พอเนี่ยพอที่สิ้นสติก็ อาจจะทำให้ใครคนหนึ่งเสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องที่ แม่เขาบอกว่า เรื่องสำรวยเนี่ยเป็นเรื่องที่เฮี้ยนมากในหมู่บ้านซึ่ง
อื้อฮือ
ถ้าใคร ในยุคนี้ครับ พวกเด็กในรุ่นผมอ่ะก็ยังไปเล่นน้ำ ในคลองตรงนั้นอยู่เขาเรียกว่า
อืม
ท่าน้ำสำรวยตอนนี้ทุกวันนี้ครับเรียกว่าท่าน้ำสำรวยก็คือเป็นคลองที่มีสะพานไม้
โอ้โฮ เออๆ
แต่เป็นคลองที่มีน้ำทะเลหนุนมามันจะน้ำมันจะใสน่าเล่นมากเลยพี่
ครับ
เวลาช่วงเดือนเมษาเนี่ยครับผมจะพาเด็กๆและคนในหมู่บ้านจะไปเล่นน้ำที่คลองนั้นกันแต่เขาเชื่อว่า ไม่มีวิญญาณแล้วแต่ยังสามารถที่จะใช้หลอกเด็กๆในปัจจุบันได้ว่า
อืม
ถ้ามึงไปนะมึงเจอสำรวยนะอะไรแบบนี้ทุกผู้ใหญ่ก็จะพูดแบบนี้
อ๋อ ครับ
บางคนไม่กล้าไปเลยเพราะเขาเชื่อว่าถ้าเจอจริงอ่ะมันเฮี้ยนนะอีสำรวยน่ากลัวนะ
อืม ครับ อืมๆ
นั่นคือเรื่องของผมที่นำมาเสนอวันนี้ครับ
เออๆเดี๋ยวเราย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะคุณโทนี่ คือในเรื่องที่คุณโทนี่บอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ตอนที่สำรวยเขายังหาหัวไม่เจอ
ครับ
แล้วเขาเฮี้ยนมากโดยการที่เขาหลอกผู้ชายให้ ไปตายในท่าน้ำทีละคนสองคนทีละคนสองคน
ครับ
นั่นก็แปลว่า คือเขาอาฆาตเกี่ยวกับผู้ชายหรืออย่าบอกนะว่า มันมีมากกว่า คนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ไป ทำให้สำรวยท้องอะเออ
อันนี้ไม่ทราบพี่แต่ผมว่าน่าคิดนะ
เออใช่ไง
เพราะว่า แต่คนที่ตายไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะพี่
ก็ใช่ไงแต่เพียงแค่ว่าถ้าไอ้ผู้ชายคนที่ตายอะ
อ่า
ไม่ได้ทำอะไรสำรวยเขาก็น่าจะแค่หลอกใช่เปล่า
ใช่ครับ
เออแต่นี่คือ
แต่หลอกแล้วอาจจะตกน้ำตายไหมอะพี่อันนี้คือถ้าใช่คือเหมือนว่า
อ๋อ
สำรวยอาจจะแค้นตรงที่ว่าถ้าใครเป็นผู้ชายแล้วก็มาหลงเขาเรียกหลงมนต์นางอะ
อืมแค้น
นางก็จะหลอกให้ตาย
ฝังแค้น
ใช่เพราะว่าคนที่ไปตายที่ท่าน้ำนั้นก็คือ
ฝังใจ
พอสุดท้ายแล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นการจมน้ำตาย
อืมๆๆ
ไม่ได้มีบาดแผลอะไรเลยครับ
ครับ
เพราะว่า
โอ้
อย่างที่บอกคือเขาเรียกท่าน้ำสำรวยก็คือท่าน้ำที่คนตายเนี่ยอีสำรวยมันตายตรงนี้นะแล้วก็มีคนตายเยอะมากเลย
อืม
ทุกคนแค่สงสัยว่าสงสัยคือเดินแล้วก็สะพานเขาเรียกเดินแล้วก็พลัดสะพานแล้วก็ตกน้ำตาย
ครับ ฟังเรื่องนี้แล้ว
แต่ที่พี่พูดมาน่าคิดเนาะ
อาใช่คือฟังเรื่องนี้เราฟังไม่เป็นเรื่องเล่าหรือเป็นตำนานที่เขา ที่แล้วแต่หมู่บ้านเขาจะมีกัน นะว่าท่าน้ำตรงนี้บริเวณตรงนี้บริเวณตรงนั้นเขามีประวัติอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องเล่าต่อกันมานะครับนะอาจจะมีเสริมเติมแต่งหรือว่าอะไรบางอย่างเข้าไปบ้างนะเพื่อที่จะใช้การหลอกเด็กอย่างที่คุณโทนี่บอกอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
แต่เรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องกามอารมณ์การควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าตีราคาผู้หญิงคนหนึ่งต่ำเกินไป
ใช่ใช่ผมคิดว่าน่านั่นแหละผมถามว่าแม่ในช่วงนั้นคือคนในหมู่บ้านเขาเป็นไงบ้างแม่ก็บอกว่า
ตี
มันก็มากลัวกันช่วงแรกๆแต่ว่า ไม่มีใครที่กล้าจะไปในโซนของป่าเลยแต่ถ้าเกิดอยู่ในหมู่บ้านก็ทำตัวปกติ
ครับ
ก็แสดงว่าเหมือนว่าด้วยความที่สำรวยไม่มีญาติพี่น้องด้วยความที่เขาเป็นคนต่างด้าว
นั่นไงเออ
คนเนี่ยคนก็เลยแบบแล้งน้ำใจกับเขาไปไหมอันเนี้ย
ใช่แล้วก็มองเขาเรียกว่าผู้ใหญ่บ้านคนเนี้ยเขามองจุดอ่อนจุดด้อยของสำรวยเนี่ยแล้วก็มานั่งคิดว่าถ้าเราจะไปมีอะไรกับมันหรือจะทำอะไรแบบเนี้ยก็ไม่สามารถที่จะไปเปิดปาก บอกใครได้ไม่มีใครเชื่อไงไม่มีรู้จะฟ้องใครอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับเพราะด้วยความที่เขา
นะครับ
ใช่เขาเป็นหญิงคนเดียว
โอ้อันนี้คือ บาปกรรมมันทันตาเห็นเลยนะแล้วอยากจะบอกนะครับ เรื่องนี้ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะฮะ ใช้เวลา10ปีกว่า ความน่ากลัวหรือความสยดสยองของสำรวยเนี่ยมันจะค่อยๆทุเลาหายไปนั่นก็นานมากนะ
ใช่ครับพี่
โอ้โหแล้วชาวบ้าน
แล้วผมถามว่าเรื่องมันคือเรื่องจริงเลยที่ทุกคนในบ้านรู้
ใช่ไง
คือแต่ด้วยความที่ทุกคนรู้และผมถามว่าแม่เคยเจอไหมผมพยายามถามว่าแม่เห็นกับตาไหมที่จะเจอสำรวยเนี่ย
อืม
แม่บอกว่ากูเจอเลยแล้วก็กูไม่เคยแบบไปเลยแบบ
โอ้โห ไม่เคยลืม อ๋อ
ไม่เคยลืมแล้วก็หลังจากที่เจอไม่ไปกรีดยางนานมากจนกว่าเรื่องมันจะซาทุกคนแบบกลัวมาก
โอ้โห
มันเฮี้ยนจริงๆพี่แบบหลอกแบบแม้กระทั่งคนไปกรีดยางแบบบางทีไม่ได้รู้จักกันก็หลอกอ่ะ
นี่ คือ ที่ผมบอกว่า10ปีเนี่ยมันยาวนานนะคนแถวนั้นเขาก็ต้องออกไปทำงานนึกออกปะ
ใช่ครับ
เออ ถ้า
ก็โซนนั้นก็คือไม่มีใครกรีดยางเลยอย่างที่บอกก็คือเป็น
โอ้โห
ป่ายางชายคลองแบบทิ้งร้างไปแบบถ้ามีก็นานๆทีก็จะมากรีดอะไรแบบเนี้ยพี่
ครับโอ้โห
หรือว่าถ้ากรีดก็กรีดในช่วงเช้าไปเลย
เออนะฮะอ่ะก็เป็นนั้นว่านะครับ พอผู้ใหญ่ตายเสียชีวิตนะครับน่าจะเป็นกรรมที่เขาก่อขึ้นนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปหา
ใช่ผมว่าน่าจะเป็นแรงอาฆาต
ย้อนกลับไปตัวหาตัวเขา
แรงอาฆาตที่เอากลับไป
นะครับจน จนเหมือนกับเขารอคอยว่าไอ้คนที่ทำกับเขาเนี่ย นะครับมันตายมันถึงจบ เหมือนกับตำรวจได้เคลียร์เรียกว่าจับผู้ร้ายได้ประมาณนั้นนะ
ปิดคดีได้ปิดคดี
ประมาณนั้น นะฮะโอ้โห
เพราะว่ามันเอาเรื่องทางกฎหมายไม่ได้ด้วยเพราะว่าไม่มีหลักฐานอะไร
ใช่ มันนานมาแล้วฮะเรื่องนี้เรื่องแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับใช่
ในยุคนั้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไม่ได้มี กล้องวงจรปิดหรือหลักฐานหรืออะไรที่มันทันสมัยทุกวันนี้นะมันก็เลยมีการตามหายากสักนิดหนึ่งนะ
ใช่ครับ ใช่
โอเคผมเชื่อว่ายังมีเรื่องราวแบบนี้ที่เกิดขึ้นที่มันผ่านมาคนที่เขาเป็นแพะคนที่เขาต้องมารับบาปคนที่เขาต้องมารับโทษโดยที่
ครับ
เขาแบบไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้หาหลักฐาน มาแก้ต่างหรืออะไรหลายอย่าง นะครับแต่ผมเชื่อว่าเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมมันมีจริงนะครับเวรกรรมมันยังทำงานอยู่
ครับ
นะครับคนที่เขา ทำอะไรลงไปนะครับวันหนึ่งที่เขากำลังจะตายหรือเขาที่เขากำลังเจ็บๆออดๆแอดๆเนี่ยนั่นเขาจะกลัวบาปกรรมที่เขาทำเห็นไหมฮะเรื่องนี้ ผู้ใหญ่บ้านจะบอกว่าให้พาเขาไป ขอขมาอีสำรวยมันที นั่นก็แปลว่าเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่างเขาน่าจะรู้อะไรบางอย่าง
ใช่ครับพี่
แต่มันก็สายเกินไป
เหมือนน่าจะรู้ว่าตัวเองก็น่าจะไม่รอดแล้วค
ใช่ใช่
ือถึงเวลาที่จะต้องขอขมาแล้วแหละอะไรแบบนี้
ครับ เอาละฮะเรื่องราวทั้งหมดของสำรวยก็มีประมาณนี้เรื่องนี้ฟังให้มันเป็นเรื่องเล่าเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้คำว่ามีเนื้อหาที่รุนแรงแล้วน่ากลัวมากเรื่องนี้
ครับ
นะครับขอบคุณคุณโทนี่มากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะ
ได้ครับยินดีครับผม
ครับแล้วก็ก่อนวางสายเหมือนเดิมครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศร้อนนะ ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะ
ครับ ได้ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับคุณโทนี่ ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ